สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผม Win แล้ววันนี้เราจะมาดู 7 สิ่งน่ารู้เกี่ยวกับ Piglin กันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูหน้าตาของ Piglin กันเลยนะครับ ก็คือจะเป็น monster ใหม่ในการอัปเดต Nether นะครับ ก็คือจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแหล่งที่เราสามารถพบ Piglin ได้นะครับ ก็คือจะมีเป็น Biome Nether Waste นะครับ แล้วก็ป่า Crimson นะครับ แล้วก็มีเป็น Bastion ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูในแต่ละที่กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากที่ที่แรกเลยนะครับ ก็คือเป็น Nether Waste นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Biome Nether ปกตินะครับ ก็คือเราก็สามารถเจอพวก Piglin ได้นะครับ ก็จะเจอได้ตามจุดต่างๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ป่าคริมสันกันนะครับ และนี่ก็คือป่าคริมสันนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถพบเจ้า Piglin ได้นะครับ ก็คือจะอยู่แถวแถวป่าคริมสันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แบสตันกันเลยนะครับ และนี่ก็คือ Minecraft Bastion นะครับ ซึ่งเราก็สามารถพบเป็น Piglin ได้ตามที่ต่างๆนะครับ เพราะว่า Minecraft Bastion คือฐานทัพของ Piglin นะครับ ก็คือตรงกลางก็จะมีเป็นสมบัติอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ Piglin ชอบกันนะครับ ซึ่งก็คือทองนะครับ ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ทองหรือว่าเป็นอาหารทองต่างๆนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ Piglin ชอบก็คือเป็น Gold Ingot นะครับ และถ้าเกิดเวลาที่เราไปบุกเป็น Nether นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆใส่เป็นชุดเกราะทองไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ชุดเกราะทอง Piglin จะไม่ทำร้ายเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแลกของกับ Piglin กันเลยนะครับ ซึ่งก็คือวิธีการนะครับก็คือโยนทองให้กับ Piglin นะครับ แล้ว Piglin ก็จะเก็บไปนะครับ และเมื่อ Piglin เก็บเราก็จะได้เป็น achievement ด้วยนะครับ และ Piglin ก็จะโยนของกลับมาให้เรานะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นของต่างๆที่เราสามารถได้นะครับ ซึ่งสิ่งของที่ผมว่าที่สุดนะครับ ก็คือเป็น Hoe Netherite นะครับ ซึ่งก็คือ อันนี้นะครับ เป็น Netherite Hoe นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยนะครับ อันต่อมานะครับก็คือเป็นสิ่งที่ Piglin ไม่ชอบนะครับ ซึ่งก็จะเป็นพวก soul torch นะครับ ก็คือเป็นไฟสีฟ้าต่างๆนะครับ ก็คือ รวมถึงเป็น Flint and Steel ที่จุดบน soul soil ด้วยนะครับ soul soil หรือ soul sand นะครับ ก็คือจะเป็นไฟสีฟ้านะครับ ซึ่ง Piglin ก็จะไม่ชอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูศัตรูของ Piglin กันเลยนะครับ ซึ่งก็คือตัว Hoglin นะครับ ซึ่งก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่า Piglin จะสู้กับ Hoglin ก็ต่อเมื่อ Piglin ต้องการจะสู้นะครับ เพราะถ้า Piglin ไม่ต้องการจะสู้ ตัว Hoglin ก็จะไม่สู้กับนะครับ แต่ในนี้นะครับ คือ Hoglin ต้องการจะสู้กับนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ และ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือ เราห้ามเปิดกล่องต่อหน้าของ Piglin หรือว่า ในโซนที่มี Piglin อยู่แถวๆนั้นนะครับ เพราะว่า Piglin จะคิดว่าเราไปขโมยของของ Piglin นะครับ ฉะนั้นเราก็พยายามอย่าไปเปิดกล่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ Nether Update อีก ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย